ฮัลโหลลอตเต้
ฮัลโหลเยียว่าไง
เออเมื่อกี้เห็นข่าวเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมอ่ะ ก็เลยว่าจะชวนนายมาช่วยกันหาข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรที่มีสารช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งอ่ะ
ดีเลย ตอนนี้เราอยู่กับอลิส เดี๋ยวเราชวนอลิสทำด้วยกันเลย
ดีเลยจะได้ช่วยกัน แล้วตอนนี้พวกนายอยู่กันไหนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ดอกปทุมมา เยียมาสิ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
อลิส เดี๋ยวตอนนี้เยียกำลังจะมา เดี๋ยวเรามาช่วยกันสืบหาข้อมูลสมุนไพรเพื่อช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งกัน
เยี่ยมเลยลอตเต้ แล้วปทุมมาที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้ ก็เป็นสมุนไพรเหมือนกันใช่ปะ
ใช่เลย
งั้นเราลองเอามาสกัดกันดูดีไหมเผื่อมันจะใช้ได้
ดีเลย เดี๋ยวเรารอเยียมาแล้วเดี๋ยวเราเอามาทดลองด้วยกัน สวัสดีครับ ผมนายสุวงศ์ภักดิ์ สันติวรานุรักษ์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5
สวัสดีค่ะ นางสาวพรชนกเข่งค้า ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5
สวัสดีค่ะ อลิสา แคทรีนา โทมัส ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5
พวกเรามาจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่
พวกเรามาจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง
การศึกษาความเป็นพิษในหลอดทดลองของสารสกัดหยาบด้วยเอทานอลจากปทุมมาต่อเซลล์มะเร็งเต้านมชนิด MCF-7 และ MDA-MB231 สืบเนื่องจากโรคมะเร็งเป็นปัญหาทางด้านสาธารณสุขเป็นอันดับต้นๆของการเสียชีวิตของในประชากรไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งมะเร็งมีโอกาสเกิดขึ้นกับคนที่มีอายุน้อยเพิ่มมากขึ้น จึงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในการนำเข้ายาจากต่างประเทศที่มีราคาสูง อีกทั้งทำให้สูญเสียทรัพยากรมนุษย์ที่อยู่ในวัยทำงาน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ สถิติการเกิดมะเร็งในประชากรทั่วโลกพบว่าเพศชายจะพบมะเร็งตับ ส่วนเพศหญิงจะพบมะเร็งเต้านมสูงเป็นอันดับหนึ่ง สาเหตุของการเกิดมะเร็งเต้านมเกิดจากเนื้อเยื่อของเต้านมมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์มะเร็ง ซึ่งพบได้ทั้งมะเร็งท่อน้ำนมและมะเร็งต่อมน้ำนม มะเร็งเต้านมในระยะแรกแทบไม่พบแสดงอาการใดๆ ผู้ป่วยมักมาพบแพทย์ด้วยการคลำพบก้อนเนื้อในเต้านมหรือบริเวณรักแร้มากที่สุด อาการอื่นๆอาจสังเกตได้จากมีหัวนมบุ๋ม ขนาดหรือรูปร่างของเต้านมที่เปลี่ยนไปจากเดิม เป็นต้น ยังไม่พบสาเหตุของการเกิดมะเร็งเต้านมที่แน่ชัด แต่พบปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคได้มากขึ้น โดยเฉพาะในเพศหญิง ทั้งจากสภาพแวดล้อมภายนอก พฤติกรรมการใช้ชีวิต อายุที่มากขึ้น ผู้หญิงที่ไม่มีบุตร และอีกหลายปัจจัย แนวทางการรักษาโรคมะเร็งเต้านมในปัจจุบัน ประกอบด้วยการผ่าตัดนำก้อนมะเร็งร่วมกับต่อมน้ำเหลืองออกบางส่วน เพื่อดูว่ามีเซลล์มะเร็งอยู่หรือไม่ การฉายแสงหรือฉายรังสี การใช้ยาเคมีบำบัดเพื่อหยุดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง รวมทั้งถ้าตรวจพบว่าเซลล์มะเร็งมีตัวรับการตอบสนองต่อฮอร์โมน receptor อาจเลือกวิธีการรักษาเพื่อลดการทำงานของฮอร์โมนได้ การรักษามะเร็งเต้านมด้วยวิธีการดังกล่าวมีผลข้างเคียงที่ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยแย่ลง ปัจจุบันนักวิจัยหลาย ๆ กลุ่มจึงสนใจนำสมุนไพรไทยที่มีความเป็นพิษต่ำ หาได้ง่ายและราคาถูก มาพัฒนาเพื่อเป็นยาเพื่อรักษาโรคมะเร็ง มีรายงานทางวิทยาศาสตร์หลายฉบับยืนยันว่า พืชที่อยู่ในวงศ์ซิงจิเบราซีมีสารในกลุ่มโพลีฟีนอลที่มีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งได้แก่ ขิง ข่า ไพล ดังนั้นทางกลุ่มของเราจึงมีความสนใจพืชที่อยู่ในวงศ์ซิงจิเบราซีได้แก่ปทุมมา หรือในชื่อภาษาอังกฤษคือ สยามทิวลิป มีชื่อวิทยาศาสตร์คือ Curcuma alismatifolia เป็นพืชที่มีเหง้าอยู่ในดิน ส่วนของหน่ออ่อน ดอกอ่อน และดอกแก่ สามารถนำไปเป็นไม้ประดับและรับประทานเป็นอาหาร แต่จะเหลือส่วนของเหง้าที่ไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์ ทั้งที่จริง ๆ แล้วสารออกฤทธิ์สำคัญของพืชในวงศ์นี้มักจะพบอยู่ในส่วนของเหง้า ดังนั้นทางกลุ่มของเราจึงสนใจสกัดสารสำคัญในกลุ่มของโพลีฟีนอลจากปทุมมาสายพันธุ์ต่างๆ ด้วยเอทานอลเพื่อทดสอบความเป็นพิษต่อเซลล์มะเร็งเต้านม รวมถึงเซลล์เม็ดเลือดขาวปกติของมนุษย์
ขั้นตอนต่อไปจะแยกเม็ดเลือดขาวชนิดโมโนนิวเคลียสของคนปกติ PBMC ด้วยเทคนิค Ficoll-Hypaque Gradient Centrifugation จากนั้นจะนำเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด PBMC ของคนปกติ มาทดสอบความเป็นพิษของสารสกัดหยาบด้วยเอทานอลจากปทุมมา 4 สายพันธุ์ โดยวิธี MTT assay เติมเซลล์เม็ดเลือดขาว PBMC ลงใน 96 well plate ปริมาตร 50,000 เซลล์ต่อหลุมทดสอบ จากนั้นเติมอาหารเลี้ยงเซลล์สำหรับกลุ่มควบคุม อาหารเลี้ยงเซลล์ที่มี 95% เอทานอล เพื่อตรวจสอบดูว่าเอทานอลมีผลต่อการมีชีวิตของเซลล์เม็ดเลือดขาว PBMC หรือไม่ ส่วนหลุมอื่นๆ เติมสารสกัดจากปทุมมาสายพันธุ์ต่างๆ ณ ความเข้มข้น 1.56 ถึง 50 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร เลี้ยงที่ตู้เพาะเลี้ยงที่อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียส 5% คาร์บอนไดออกไซด์ และความชื้น 95% นาน 24 ชั่วโมง เมื่อครบเวลาเติมสาร MTT ความเข้มข้น 5 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ลงในหลุมทดสอบ บ่มไว้นาน 4 ชั่วโมง จากนั้นดูดสารละลายในหลุมทดสอบออก แล้วเติม DMSO ปริมาตร 100 ไมโครลิตร ในทุกๆ หลุมทดสอบ เขย่าเบาๆ เป็นเวลา 10 นาที ให้ผลึกละลายเป็นเนื้อเดียวกัน วัดการดูดกลืนของแสงที่ความยาวคลื่น 550 นาโนเมตร ด้วยเครื่อง Microplate Reader เซลล์ที่มีชีวิตเท่านั้นที่สามารถใช้เอนไซม์ Mitochondrial Reductase เปลี่ยน MTT ให้เป็นผลึกบรอมาซานที่มีสีม่วงน้ำเงิน สามารถวัดค่าการดูดกลืนแสงสูงสุดที่ความยาวคลื่น 550 ถึง 600 นาโนเมตร ค่าการดูดกลืนแสงจะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับความเข้มของสีม่วงน้ำเงิน หรือปริมาณผลึกฟอร์มาซานที่เกิดขึ้น ซึ่งขึ้นกับจำนวนเซลล์ที่มีชีวิต จากนั้นเลือกช่วงความเข้มข้นของสารสกัดที่ไม่เป็นพิษต่อเซลล์ปกติมาศึกษาต่อในเซลล์มะเร็งเต้านมชนิด MCF-7 ซึ่งเป็นตัวแทนของมะเร็งเต้านมชนิดที่มีตัวรับฮอร์โมน ส่วน MDA-MB231 เป็นตัวแทนของมะเร็งเต้านมชนิดที่ไม่มีตัวรับฮอร์โมน และตอบสนองต่อการรักษาด้วยเคมีบำบัดต่ำด้วยวิธี MTT assay เช่นกัน
ผลการศึกษาความเป็นพิษของสารสกัดหยาบด้วยเอทานอลจากปทุมมาจำนวน 4 สายพันธุ์ ต่อเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด PBMC ได้แก่ ชมพูมะลิ เชอร์รี่ บ้านไร่สวีท และลัดดาวัลย์ เป็นเวลา 24 ชั่วโมง โดยกำหนดให้ค่าความมีชีวิตของกลุ่มควบคุมเท่ากับ 100% ผลการทดลองแสดงให้เห็นว่ากลุ่มที่เป็น Vehicle Control ให้ค่าความมีชีวิตไม่ต่างกับกลุ่มควบคุม แสดงว่าเอทานอลไม่มีผลโดยตรงที่ทำให้เซลล์ PBMC ตาย และเมื่อเปรียบเทียบความเป็นพิษของปทุมมาทั้ง 4 สายพันธุ์ ที่ความเข้มข้นตั้งแต่ 1.56 ถึง 50 ไมโครกรัม per มิลลิลิตร พบว่าสายพันธุ์บ้านไร่สวีทมีความเป็นพิษต่อ PBMC น้อยที่สุด เมื่อพิจารณาค่าความมีชีวิตของเซลล์ที่ 80% ขึ้นไป ดังนั้นจึงนำปทุมมาสายพันธุ์บ้านไร่สวีทไปศึกษาในการทดลองต่อไปค่ะ
ผลการศึกษาความเป็นพิษของสารสกัดหยาบด้วยเอทานอลจากปทุมมาสายพันธุ์บ้านไร่สวีทต่อเซลล์มะเร็งเต้านมชนิดเพาะเลี้ยง MCF-7 เป็นเวลา 24 ชั่วโมง โดยกำหนดให้ค่าความมีชีวิตของกลุ่มควบคุมเท่ากับ 100% พบว่าสารสกัดปทุมมาจากสายพันธุ์บ้านไร่สวีทที่มีความเข้มข้นตั้งแต่ 1.56 ถึง 50 ไมโครกรัม per มิลลิลิตรทำให้เซลล์มะเร็งเต้านมชนิด MCF-7 ยังคงมีชีวิตอยู่มากกว่า 80% ค่ะ และผลการศึกษาความเป็นพิษของสารสกัดหยาบด้วยเอทานอลจากปทุมมาสายพันธุ์ไร่สวีทต่อเซลล์มะเร็งเต้านมชนิดเพาะเลี้ยง MDA-MB231 เป็นเวลา 24 ชั่วโมง กำหนดให้ค่าความมีชีวิตของกลุ่มเซลล์ควบคุมเท่ากับ 100% ผลการทดลองแสดงให้เห็นว่าค่าความมีชีวิตของเซลล์ลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมในช่วงความเข้มข้นตั้งแต่ 12.5 ถึง 50 ไมโครกรัม per มิลลิลิตรค่ะ เมื่อนำค่าความมีชีวิตของเซลล์ในสภาวะที่มีสารสกัดหยาบด้วยเอทานอลจากปทุมมาสายพันธุ์บ้านไร่สวีทต่อเซลล์ทั้ง 3 ชนิดมาเปรียบเทียบกัน แสดงให้เห็นว่าสารสกัดหยาบด้วยเอทานอลจากปทุมมาสายพันธุ์บ้านไร่สวีทในช่วงความเข้มข้น 1.56 ถึง 50 ไมโครกรัม per มิลลิลิตร ไม่มีความเป็นพิษต่อเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด PBMC และ MCF-7 โดยพิจารณาจากค่าความมีชีวิตของเซลล์มากกว่า 80% ขึ้นไป แต่ในช่วงความเข้มข้น 2.5-50 ไมโครกรัม per มิลลิลิตร มีความเป็นพิษต่อเซลล์ MDA-MB-231 โดยให้ค่าความมีชีวิตแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมค่ะ เนื่องจากเซลล์มะเร็งเต้านมชนิด MDA-MB-231 เป็นชนิดที่ไม่มีตัวรับฮอร์โมน และตอบสนองไม่ดีต่อการรักษาด้วยยาเคมีบำบัด ดังนั้นหากสารสกัดหยาบด้วยเอทานอลจากปทุมมาสายพันธุ์บ้านไร่สวีทมีผลให้เซลล์มะเร็งชนิด MDA-MB-231 ตาย จึงมีความน่าสนใจที่จะนำมาแยกสารสกัดออกฤทธิ์สำคัญ เพื่อนำมาศึกษาต่อในเชิงลึกถึงกลไกการออกฤทธิ์ และนำไปต่อยอดพัฒนาเป็นยารักษามะเร็งชนิดที่ไม่มีตัวรับฮอร์โมนที่มีประสิทธิภาพต่อไปในอนาคตค่ะ
ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ
ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ